Happy Everywhere Happy Every Time EQ Club Podcast เพราะเราอยากเห็นทุกคนมีความสุขทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับทุกคน คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆ Podcast ที่จะทำให้คุณมองเห็นความสุขในชีวิตได้ง่ายมากขึ้น ไปกับผมซีเกมสิทธิพลครับ ในเวลาอยู่บ้านว่างๆแบบนี้ ทุกคนทำอะไรกันบ้างครับ ถ้าเป็นผม ผมก็จะเริ่มต้นจากการตื่นนอนตอนเช้า ตื่นมาสูดอากาศดีๆ จากนั้นก็เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเสพสิ่งดีๆในตอนเช้าครับ มีคนเคยบอกว่าถ้าอยากให้ทั้งวันของเราเป็นความรู้สึกแบบไหน ให้เราเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกนั้น เช่น เช้าวันนี้ผมเริ่มต้นด้วยการอ่านหนังสือ เช้านี้ผมเลือกที่จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยอารมณ์ที่ดีครับ แล้วคุณล่ะ เลือกที่จะเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยอารมณ์แบบไหน ถ้าให้ผมแนะนำอาจจะเริ่มต้นด้วยการออกไปสูดอากาศดีๆ เริ่มต้นด้วยการเปิดเพลงที่มีความหมายดีๆก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเริ่มต้นด้วยอาหารเช้าอร่อยๆ หรือว่าอาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพก็ได้หมดเลย อาหารเช้าสำหรับวันนี้ของผมขอนำเสนอขนมจีนน้ำเงี้ยวฝีมือของคุณแม่ครับ กินอาหารที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่ากินฝีมือของแม่หรือคนในครอบครัวจริงไหมครับทุกคน จากนั้นก็ขอปิดท้ายด้วยกล้วยเล็บมือนางนิดนึง นั่งกินกล้วยไปชมวิวด้านนอกไปด้วย มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ เที่ยงแล้วก็ยังคงกินเมนูเดิมอยู่ครับ กิจกรรมยามว่างของผมก็คือการดู YouTube เปิดคลิปที่อยากดู ฟังเพลง ดูหนัง มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆเลย เวลาอยู่บ้านเนี่ยก็จะมีอะไรให้เรากินเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ พอกินข้าวเสร็จก็ต้องตบท้ายด้วยมะม่วงสุกที่แม่ปอกไว้ บอกได้เลยคำเดียวว่าฟินมาก ยังไม่พอครับ ขอต่อด้วยมะม่วงกวนอีกสักหน่อย เป็นของหวานตบท้าย พอพักผ่อนหย่อนใจเสร็จแล้ว ก็ขอทำงานสักหน่อยนึง คุยงานกับเพื่อนๆครับ การทำงานอยู่บ้านก็เป็นอะไรที่ชิลดีเหมือนกันนะครับ ตกเย็นแล้วท้องฟ้ายังสวยเหมือนเดิมเลย ถึงเวลาที่ต้องมาดูแลสุขภาพกันหน่อยแล้ว ผมเลือกที่จะออกกำลังกายครับทุกคน ทุกๆคนเนี่ยก็อย่าลืมหาเวลาออกกำลังกายกันบ้างนะครับ จะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีแรงที่จะออกไปทำสิ่งต่างๆที่เราอยากทำ ทุกๆคนคิดเหมือนกันไหมครับว่าความสุขของคนเราเนี่ยไม่เท่ากันใช่ไหมครับ บางคนมีความสุขกับเรื่องเล็กๆ บางคนจะมีความสุขเมื่อประสบความสำเร็จ แต่จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราสามารถที่จะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ สิ่งง่ายๆได้ ให้ความสุขเล็กๆเหล่านี้เนี่ยเป็นพื้นฐานเอาไว้ และถ้าหากเราอยากจะมีความสุขที่มันใหญ่ขึ้น มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดอะไรเลยครับ แต่ในช่วงที่เรากำลังสร้างความสุขที่ใหญ่นั้นน่ะ ทุกๆคนก็อย่าลืมมีความสุขเล็กๆระหว่างทางไปด้วยนะ ขอบคุณในสิ่งที่มีและมีความสุขกับทุกช่วงเวลาของชีวิตครับ แล้วความสุขเล็กๆของคุณคืออะไรครับ หามันให้เจอนะ เพราะเมื่อไม่มีความสุขใหญ่ๆแล้ว เราก็ยังคงมีความสุขเล็กๆที่จะยังอยู่กับเราเสมอ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามเรื่องราวดีๆ Podcast นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ